สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลาะอีหลี ชาแนล มื้อนี้มาหาเฮียสอ
ครับผม
มาเบิ่งเฮือนใหม่กำลังเฮ็ด
อืม
แต่ว่าก็บ่บ่ทันแล้วยังยังหยังครับ
ครับผม ยังครับ ตอนนี้เหลือ เหลือสีแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกหน่อยหนึ่งอะนะครับผม
ครับไปเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ
ตอนนี้ประมาณแปดสิบห้าครับ
ครับ
ขอลด
พอดีก็มาเบิ่งก่อนเดี๋ยวถ้าแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จังสิมาเบิ่งอีก
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าไปถามเฮียสอนำว่าเฮ็ดจังไดไปจังไดมาจังไดนะว่าขึ้นขึ้นบ้านครับ
อ่าโอเคครับเชิญเลยครับเชิญขึ้นบันไดครับใช่ครับ ครับครับ เดี๋ยวอันดับแรกของสีอยากให้พี่หนุ่มมาเบิ่งโต๊ะโต๊ะนี้เขาเอ่นว่าเป็นโต๊ะลูกกรงระเบียงขี่ค่อนข้างที่มีลูกเล่นนะครับหากันถ้าภาพเก็บแบบนี้พี่หนุ่มปึ๊บตัวนี้จะมีกลไกในหน่อยหนึ่งปึ๊บพับเก็บปึ๊บตัวนี้พับเก็บปึ๊บอันนี้ไม่ก็
เป็นระเบียง
โอเคครับแหมหาเกิดถ้ามีแขกมากครับพี่หนุ่ม
ครับ ยามครับยามแลงยามแลงเฮ็ดจังได
หาหาเกิดยังไม่ได้มาปาร์ตี้กันแบบดื่ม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 แบบแบบสองเศร้าหรือเบียร์แค่งัดออกมาครับพี่หนุ่มครับปึ๊บงัดออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมา
ครับนั่งเลย
นั่งไหนครับนั่งไหนสบายครับพี่น้อง
นอนนอนได้บ่ครับนอนได้บ่
นอนกันเลยครับนั่งกันเลยครับโอเคครับ
มีมีจักอันครับ
อันนี้ก็มีรอบประมาณสามอันนะครับหนึ่งทั้งนี้สองแล้วครับกับสามเชิญ
ครับ
ต้องหันอีกอยู่นั่งนั่ง
นี่คือลูกเรียนอย่างนี้แต่ว่าจะถามว่าความเป็นไปเป็นมาจังไดครับ
ครับแมนครับพี่น้อง ความแบบแบบมันมากก็คือว่าผมก็พอนี่
ครับคือคือผอ.สมศักดิ์ธรรมสาร
คอน แมนครับคือท่านผอสมศักดิ์ธรรมสารก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าชอบบรรยากาศในการ
ครับ
ดื่มในการแบบ
ครับ ข้อเดียวกันก็พอ
ข้อเดียวกันครับในการปาร์ตี้แบบเล็กๆน้อยๆแบบพอดีท่านได้แบบเกษียณอายุราชการแล้วที่นี้ท่านก็เลยมีอยากอยากจะให้ตาม
ครับ ครับ
ก็ตามหัวใจของเราอะแหละครับพี่ครับ
ครับอยากออกมาอยู่สวน
แม่อยากไปอยู่สวนแล้วก็
ครับ
มีแบบมีหม่องกินกาแฟมีหม่องกินข้าวแลงแบบบรรยากาศดีๆแบบนี้แหละครับผมเวลาเวลาแลงมา
ครับว่าปกติก็กินกินอยู่แล้วแม่นบ่อยู่บ้าน
ปกติก็ดื่มปกติก็ดื่มว่าก็ดื่มอยู่แล้วครับดื่มก็ดื่มกันกับแบบภาษาครอบครัว
ครับ ครับ
พ่อลูกกันเดี๋ยวสิพาไปไปเบิ่ง
ครับ
แถบตรงนี้เขาเอิ้นว่า
มันคือจังแบบหลายๆสไตล์ร่วมกันบ่ครับ
แม่นครับอันนี้อยากจะบอกว่า <laughs> เขาไม่ค่อนข้างที่จะแบบเขาค่อนข้างจะเอาไม้เก่ากับไม้ใหม่นี่มาแบบ
ครับ
apply
เออครับ
เออมา apply มาประยุกต์กันนะ
ไม้เก่าไม้ใหม่ถึงถึงเทื่อลาก
ครับแม่แล้วก็ครับแม่นครับครับแล้วเขาก็เอามาผสมเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ของเขาแหละครับ
มีเบิด ครับ
เพื่อหนึ่งก็คือว่าหนึ่งก็เพื่อความสวยงามสองก็คือว่าเพื่อให้มันได้ใส่ประโยชน์สูงสุดน่ะนะฮะ
ครับ
คือไม้นี่ก็อันนี้ก็ไม้อันนี้เป็นไม้เก่าบ่ได้ครับนี่มันเป็นไม้เก่าบ่ว่า
อ๋อมาใส่ใหม่
ก็มาใส่แล้วก็มาคอยตอกไว้ทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นมันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับผม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า เขามากับสวยงามเป็นอีกแบบนะครับพี่หนุ่ม อันนี้โอเคแล้ว
นี่ก็กอไผ่เขาก็บ่ได้เอาออกเนาะเอาไว้เป็นธรรมชาติไปเลย
แม่ครับอันนี้ไม่ใช่ละ
นี่เป็นเป็นครัวนะครับ
ใครเห็นด้วย อันนี้เป็นขั้วครับอันนี้เป็นขั้วอันนี้เป็นขั้วอันนี้
ครัวนี่คือห้องนอน
ครับอันนี้เป็นห้องนอนครับ
อันนี้ห้องนอนสองห้องนอนบ่ครับ
แม่ครับห้องนี้ห้องนอน
แต่เพิ่ง ไม่เก่าแน่ไม่แน่เนาะ
โอเคแม่ครับแม่
ไม่ปูปูเนี่ยเป็นไม้เก่า
แม่ครับ
ก็คือว่า เอามาร่วมกันก็
แม่ครับ
โอ้กว้างอยู่เด้ครับแนมเบิ่งข้างนอกคือคือจังบ่ใหญ่แต่ว่าเขาเขามาเบิ่งเขามาข้างในนี่กว้างอยู่
ครับแม่ครับกว้าง แม่ โอเคครับแม่
นี่ก็ ห้องน้ำเขาเขาไปแล้วครับผมเคยเขาไปแล้วเป็นห้องน้ำก็จะเป็นทันสมัยเนาะ
ครับ โอเคครับห้องน้ำทันสมัย
กระเบื้องครับ
ชักโครกไฟฟืนแบบ
ตรงนี้จังไดคือบ่ให้มีหลังคา
ตรงนี้คือว่า อันดับแรกอยากอยากใส่พื้นที่เทอเลก็คือว่าระเบียงนี้ให้มันได้หลายที่สุดนะครับ
ครับ
ก็คือว่าส่วนมากเนี่ยการใส่ประโยชน์เขาจะอยู่ในช่วงแบบ ช่วง เย็นเย็นไปถึงค่ำแหละครับไป ไปถึงช่วงดึก
ก็ก็เลยเอาไว้เป็นตากอากาศจังซี่
แม่นครับแม่นถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเฮ็ดหลังคานี่มันก็เฮ็ดได้อยู่แล้วครับแต่ว่าคิดไปแล้วมันก็ กับปีหนึ่งฝนตกก็แค่ก็แค่ก็แค่บ่กี่เดือนละเดือนหนึ่งก็ตกบ่กี่มื้อเขาก็เลยว่า
ครับ ครับ ว่าไม้เชื้อรานี่ก็
ครับโอ้โอเคทน
ทนทนอยู่แล้วครับ
ต่อให้มันตกเบิดปีเบิดเดือนมันก็บ่เปื่อย
ครับ
ก็คือว่าตัวนี้ก็คือว่า คงทนถาวรนะครับก็คือว่าบ่เปื่อยบ่ยุ่ยแน่นอนเขาก็เลย
ถาวรคำพารัตน์ผู้ใหญ่บ้านเฮานี่ครับ
แม่นครับแม่นตึงโป้ด้วย
นี่ก็อยู่นี่เขตหมู่สิบเนาะ
วงสิบครับหมู่สิบครับครับแม่น
ตำบลขามใหญ่ ครับ
ผู้ใดพี่น้องอยู่ใกล้ๆก็ใครมีความสามารถในการตึกปลา ตกปลา
ครับมาได้เลย
กับกลางมองหากินดูมามามาหาบอกว่า
มาเฮ็ดมาเฮ็ดกินนำกันเนาะ
มาบ้านเด้อบอกว่ามาบ้าน ไอ้พอสมศักดิ์ว่าซั่นมาบ้านสวนพอสมศักดิ์
ครับ
เออ
ประมาณนี้ง่ายเนาะครับ
มา เขามาง่ายครับหาง่ายซอยสุขุนเงินเขามาหาง่าย
ครับ
เข้ากันบ้า
ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ปลูกหยังไว้
โอ้กล้วยตะไคร่แมนครับหลายหลายร้าน
ว่าผมสิพาคนมาตึกแหอยู่ดอก
ได้ครับได้ได้ได้
มาเฮ็ดกินนี่แหละครับ
ตอนนี้ปลาหลายครับอันนี้ confirm เลยปลาหลายแต่ว่า
ยังบ่ค่อยได้เอาขึ้นเนาะ
หาแมนครับหาแต่คนที่เขาเอิ้นว่าหยอดฝีมือเขาเอิ้นหยอดหยอดฝีมือในการหาปลา
อ่า
ซอยมาเอาขืนเนี่ยก็สิได้แบ่งพูดแบ่งให้
ของผมถนัดแต่แต่ดังไฟกับกี้ครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา กีกีปลาเนี่ยบ่ครับอ๋อ
ครับ <laughs> กี่ปลา
กีกีลือกีลือ
กี่ปลา
กีกีกอไก่สระอี
กอไก่สระอีไม่เอกกี่
โอเค โอเค
บ้านเฮา
โอเค
ภาษาไทยว่าปลาเผาเผาปลา
เดี๋ยวก็ยังมาเบิ่ง ด้านนี้สักหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นระเบียงอีกด้านหนึ่งที่ตรงข้ามตรงนี้จะแคบกว่าอยู่
ทาง
แบบตรงหันประมาณสามสิบเซนครับ
หน้าบ้านคือตรงไหนครับหน้าบ้าน
หาบ้านตรงผลครับ
ตรงตรงตรงฝั่งสา
แมนอันนี้ด้านข้างอันนี้ด้านหลัง ตรงนี้เขาจะมี โถเขาจะมี
ปัสสาวะ
โถปัสสาวะโถอ่างล้างมือครับ
ครับแล้วผมลอง
ลองลอง test test บ้างครับ
เออ
เงี้ยวไหนนะครับแต่ก่อนมาเบิ่ง
ย่านย่านโถแตกครับพวกไก่เหี่ยว
อย่าโทษ โอเคครับ อันนี้เงียบปกติอันนี้อันนี้สิเป็นบางอายครับไปทำไงทำหน่อยนี่คือว่า
บ้า
รับรองบ่เห็นกัน
โอ้ย นี่หน้าต่างนี่ก็คือเป็นหน้าต่างเก่าเนาะ
หน้าต่างนี่คือว่าของเก่าไปครับแต่ตอนนี้ กำลังเอามาบูรณะอยู่กำลังคัด
มาขัดมาโป้ทาสี
เอามาคัดมาปูแล้วก็จังท่าสี
ครับ
อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเด้อ
เก่าๆนี่มีมีเสน่ห์นะครับ
นี่ก็ ครับกระเบื้องต้นเบื้องอันนี้ก็จั่วกระจั่วจากไม้เก่าจั่วข้างเทิงก็จากไม้เก่า อันนี้ไปเบิ่ง จาก รีสอร์ทแถววังน้ำเขียวมา
อืม ไปกับไผครับตอนเช็คไปเช็คอินกับไผครับ
ก็ไปกับครอบครัวครับผม โอเคครับ เออ
นะครับมาเบิ่ง บ้านเฮียสอ โดย
เออเออเดี๋ยว
ผอ.สมศักดิ์ธรรมสาร และก็ เอกลักษณ์เนาะครับไอ้
ครับแฟนครับพี่
ไอ้ใหญ่เอกลักษณ์ก็ทุกคนทั้งเออไอติ๊กนำ
ครับ แม่นครับ
ซอยกันซอยกันซอยกันคิดซอยกันเฮ็ด
แม่นซอยกันทิศครับซอยกันทิศ
แล้วก็สร้างนี่คือก็มีแต่ญาติพี่น้องเฮา
แม่นครับก็จะเป็นคอน
ระบบฟืนไฟอิหยังสิ
แม่นครับกับมีแต่สร้างกับมีแต่สร้างน้ำบานเท่าบ่ได้ล่ะครับเป็นพี่กระจ่างพี่จ้างน้องเอา
ครับพี่น้องเฮาเบิด ครับอามานจังซี่
เออ
อามานอาคีรี
อามาสมาธรรมสาร
ครับ
นะครับ
อาทร
อาคิลีอาคิลีสุภาสายอาทร
อาทรเสือทอง
เสือทอง
ครับญาติพี่น้องเฮาเบิด
แม่นพี่น้องเบิดครับ
นั่นทุกคน นี่ก็คือนี่แหละครับบรรยากาศผมมักอยู่ยามแลง
อืม
เดี๋ยว ขออนุญาตว่าให้สมบูรณ์แล้วกันเพิ่นมาถ่ายยามแลงเพราะผมเคยมาเห็นยามแลงเปิดไฟช่วงหกโมงกว่านี่นะ
โอ้เป็นไงอ้าย
โอ้ มันก็ช้ำยกวังน้ำเขียวมานี่ล่ะ
ว้าแม่นครับแม่น
แม่นช่วงระเบียงเนี่ยสอร่องไปยืนเสียบเบียงนั่นแหละ
ครับครับครับ
คือวังน้ำเขียวก็
เออ
ที่เห็นในในเฟซนะ
อ๋อ ผมต้องมีคนมาของมือเรียน
นะครับ พี่น้องถ้ามาเบิ่งแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวให้สมบูรณ์เดี๋ยวมาเบิ่งอีกครับกับมื้อนี้ก็
โอเคครับ
ขอบคุณเฮียสอแล้วก็ขอบคุณทุกคนพอสมศักดิ์เอกลักษณ์แล้วก็
ครับ ครับ
อาติก
ครับ
แล้วก็ คุณแม่เพ็ญศรีลืมบ่ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณที่ให้มาเยี่ยมยามบ้าน เอิ้นว่าบ้านหยัง
ครับ บ้านสวนครับ
บ้านสวน
ครับจะเป็นบ้านสวน
บ้านสวนธรรมสารเนาะ
บอกครับบ้านสวนเจ้าทุ่งครับ
บ้านสวนเจ้าทุ่งครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นป้ายไว้เนาะบ้านสวนเจ้าทุ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ ขึ้นไป
ขอบคุณ สุภูสุคนที่ติดตาม
เลาะอีหลี
เลาะอีหลีชาแนล